ขออนุญาตใช้นวมก่อนครับนี่ ใส่นวมแล้วอ่า จ้อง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 ดีๆจ้องตาดีๆ สังเกตเบื้องคู่ต่อสู้ เวลาเขาวางมัดมา มือมือมือบังไว้ หัวคิ้วมือนี่ยื่นไป ตั้งศอกขึ้นมา ตั้งศอกยื่นไปยื่นไป ตั้งศอกยื่นไปเวลาเขาต่อยมามันก็จะคว่ำไปได้ คว่ำคว่ำคว่ำขามไปส่วนมือที่ยื่นนี่ก็เพื่อ กระแทกไปที่ ถ้าเขาเป็น มวยที่ช่วงแขนก็ยิ่งที่ได้เปรียบที่กระแทกไปที่ลำตัวเขา ที่ให้ไทมัดบ่ถึงเขาหรือถึงก็ อาจจะน้ำหนักเบาแล้วเฮ็ดให้เขาบ่ บ่เจ็บหนักเห็นบ่เขาต่อยมา บัง บังแล้วก็ยื่นบังแล้วก็ยื่น สำคัญครับอย่าหลับตาอย่าหลับตาสายตาต้อง จ้องจ้องไปที่เวลาเขาวางเห็นบ่เขาขยับปุ๊บยื่นเลย ขยับปุ๊บยื่นเลยยื่นพร้อมยก ยื่นพร้อมยก ยื่นพร้อมยกมายังวะปุ้งมันต่อยมา ลุยมาเขากะ บังเลยนะเทคนิคครับเทคนิคส่วนตัว ของผมถ้าถ้าถนัดถ้าถนัดซ้ายก็เปลี่ยนข้างได้ ยื่นยื่นบังยื่นยื่นยื่นบัง ปัก ปักนะ ปักนะ ปักนะเอาความเอาขึ้นทันที ปั๊บมาปั๊บปั๊บ ปั๊บนะตอบโต้ขึ้นทันที ปิดแล้วก็ความโต้ทันที ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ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 อ่าฮึบบังไว้บังไว้อ่า อย่าไปหมูบจังซี่เด้หมูบจังซี่นี่ เมาเขาเคาะเมาเมาเมาบ่เห็น นี่แต่สิเมามัด อ่าจ้องฮึบ ฮึบ ฮึบน่า เก็บข้างลงหัวไหลขึ้น ยกไหลขึ้นหดข้างลง เออ เออ เออแคบแคบแห้งแคบแห้งดีปิดแคบแห้งดี เขาจะงัดบอกงัดก็กดข้อศอกลงต่ำปั๊บ ฮุกกับปึ๊กขึ้นปิดขึ้นสูง ปิดเป้าลงปิดเป้าลงปิดช่องว่างลง ครับประมาณนี้ ครับหลายคลิปผ่านไป การออกอาวุธมัดหนึ่งสอง หนึ่งสองออกไปแล้ว ลูกกระทำมีแล้ว มวยไทยอย่างที่บอกครับมีมีมีลูกแก่แล้วก็มีลูกกัน บ่แม่นว่าสิลุกฝ่ายเดียวบางที่ คู่ต่อสู้ออกอาวุธตอบโต้เขาก็ มีวิธีป้องกันตัวเมื่อนี้ สิ มานำเสนอ วิธีการ บังหมัด บังหมัด เวลาคู่ต่อสู้ต่อยมา เฮ็ดจั่งใดสิลดแรงกระแทกเพื่อบ่ให้ เอ่อบ่ให้ถือแล้วบ่ให้ ออกอาการบ่ให้บ่ให้บ่ให้เจ็บหนักจากจากหนักสิเป็นเบา หรือว่าบ่ระคายเคืองเลยก็ได้ อันนี้ต้องออกตัวไว้ก่อนว่าเป็น วิธีส่วนตัวของ ผมเองครับคนอื่นอาจจะมีเทคนิคอื่น ที่ดีกว่านี้หรือบ่ดีกว่านี้ก็ได้ อันนี้ก็คือสไตล์ไผสไตล์มันเนาะครับ อันนี้สิมาบอกสไตล์ผมว่าผมเฮ็ดแบบนี้